วัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสปอยดาราจักรรักลำนำใจนะคะ จะเป็น อี พี ที่สามกับ อี พี ที่สี่ค่ะ ค่ะลูกน้องค่ะก็มารายงานพระเอกนะคะว่าปู่ตงสารภาพ เรื่องที่ฉีจิ้นจงค่ะ เคยเป็นช่างเหล็กแล้วก็มารับราชการนะคะ ติดสินบนให้ปู่ตงค่ะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ส่วนเขาจะขนอาวุธไปขายที่ไหนนั้น ปู่ตงไม่รู้นะคะ พระเอกค่ะก็เลยลงโทษโดยการเนรเทศปู่ไปชายแดนนะคะ แต่ยังใจดีให้ไปพบญาติก่อนออกเดินทางค่ะ แล้วก็ยกความดีให้นางเอกนะคะ นางเอกค่ะพอมีแม่คอยดูแล นางก็ดูสดใสสวยขึ้นมาก แม่ยังเอาเครื่องประดับมากมายมายกให้เธอด้วยนะคะ พร้อมกับม้วนตำราจำนวนหนึ่งค่ะ และแม่ก็บอกให้นางเอกนะคะ ลองอ่านให้ฟัง นางเอกก็มีท่าทางอึกๆอักๆนะคะทำให้แม่ได้รู้ว่านางอ่านหนังสือไม่ออกค่ะ พ่อก็เลยโกรธอาสะใภ้รองค่ะ ที่ทำให้นางเอกเป็นคนไม่รู้หนังสือนะคะ แม่จึงบอกว่าให้นางเอกค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ แล้วก็ชวนกันไปรอปู่ตงนะคะ นางเอกค่ะก็มาช้า เลยทำให้โดนอาสะใภ้ตำหนินะคะ ยางยางค่ะนางก็มาช้า โดนแม่ตำหนิเหมือนกันนะคะ แต่ก็แอบยกยอลูกสาว ในเรื่องของการอ่านเขียนที่ดูจะดีกว่านางเอกมากค่ะ และย่านะคะก็ดูเหมือนจะเริ่มเอ็นเอียงมาทางฝั่งของแม่นางเอกมากขึ้น ก็เลยตำหนิอาสะใภ้ค่ะ ปู่ตงนะคะก็มีความรู้สึกว่าตนเองนั้นลำบากนะคะ แต่พี่สาวกลับดูสบายกว่าตัวเองเยอะ แล้วก็คิดจะทำร้ายนางเอกค่ะที่บอกที่ซ่อนของเขานะคะ แต่ว่าพ่อค่ะก็เอาขาสกัดไว้ทำให้เขาล้มลงนะคะ จึงว่าเขารู้ว่านางเอกเนรคุณเหมือนใคร แล้วเขาก็หลุดปากพูดเรื่องที่ย่าไม่ชอบแม่ของนางเอกนะคะ ให้แม่ทิ้งนางเอกไว้ จะได้ถูกคนรังเกียจ ย่าจึงรีบบอกว่าเขาเลอะเลือนค่ะ แล้วอาสะใภ้นะคะก็กลัวว่าจะลามมาถึงตัวเองค่ะ ก็รีบบอกให้คนมาพาปู่ไปนะคะ แต่ปู่ก็ว่าอาสะใภ้ต้องการเลี้ยงให้นางเอกเสียคนค่ะ แถมยังยักยอกเงินที่หลานชายส่งมาให้อีก พระเอกค่ะก็ยังคงตามสืบตามจับฉีจิ้นจงนะคะ แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะไปหลบอยู่ในโรงตีเหล็กค่ะ ย่าก็ให้อาสะใภ้ย้ายออกจากเรือนหลักนะคะ แต่นางเหมือนจะไม่อยากจะย้ายค่ะ จึงโมโหแล้วก็พานมาลงกับสามีและลูกสาวนะคะ แม่ก็เริ่มเข้มงวดเรื่องการเรียนของนางเอกค่ะ ถึงขนาดให้นางอดข้าว ถ้าอ่านไม่ได้ตามที่กำหนดนะคะ นางเอกก็เลยว่านางเคยโดนอาสะใภ้ทำกับนางแบบนี้มาก่อน ไม่ให้กินอิ่มนอนหลับเลย พอมีแม่แล้วก็ยังเป็นแบบนี้อีก แม่ก็เลยถามว่าแล้วอยากเรียนอะไร เหมือนนางเอกจะมีความต่างจากคนในยุคโบราณนะคะ นางอยากจะเรียนออกแบบก่อสร้างอะไรประมาณนี้มากกว่า อยากเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มากกว่าการเรียนหนังสือค่ะ แม่นะคะก็เลยติว่านางน่าจะห่วงเล่นมากกว่าเรียน มีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ คิดว่าแม่ดูเจ้าไม่ออกหรือยังไง ใครบอกใครเตือนอะไรเจ้าก็ไม่ฟัง นางเอกนะคะก็เถียงว่าที่นางทำแบบนั้น ที่นางเอาคืนพวกอาสะใภ้มันผิดตรงไหน แม่ก็เลยบอกว่าผิดที่เธอยังอายุน้อย ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนะคะ เกือบจะให้สกุลเฉิงได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของปู่ตงนะคะ แม่ค่ะพอเห็นนางเอกเงียบไปนะคะ นางก็เลยบอกว่า ให้อ่านหนังสือไปดีๆ นางเอกค่ะก็เลยคิดว่าใครจะเหมือนแม่กัน ที่อดทนมาได้ตั้งสิบปี โดนยึดบ้านหลักไปยังทำเฉย แล้วนางเอกค่ะก็คิดได้นะคะว่าปกตินิสัยแม่ไม่ใช่อย่างนี้แน่ แล้วนางเอกค่ะก็มาหาอาสะใภ้รอง แล้วก็ให้อาใช้แผนเรื่องลูกชายนะคะ คุยกับย่า ถ้าอยู่เรือนหลักแล้วจะมีลูกชาย ทำให้อาสะใภ้รองพอใจในความเลวของนางเอกค่ะ ที่คิดจะเอาคืนแม่ของตนเองด้วยวิธีนี้ แล้วนางนะคะก็มาพูดกับย่าค่ะ พร้อมกับสาบานว่าถ้าไม่ท้องลูกชายนะคะ จะไม่ย้ายออกจากเรือนหลักเด็ดขาดค่ะ แม่นะคะก็มาเอาเรื่องกับนางเอก เพราะว่าสะใภ้รองบอกกับแม่ว่าเป็นแผนที่นางเอกเป็นคนคิดนะคะ นางเอกค่ะก็จึงบอกว่าพ่อรบชนะมา ต้องได้รับรางวัลจากราชสำนักแน่ เราจะย้ายไปบ้านใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ แม่ก็เลยถามค่ะว่านางรู้ได้ยังไง แล้วแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้นางเอกนะคะ ยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ แล้วแม่นะคะก็ยึดสิ่งประดิษฐ์ในการเขียนหนังสือของนางเอกไป และแล้วค่ะราชโองการก็มาถึง พ่อของนางเอกนะคะ ก็ได้ทรัพย์สินถือว่ามากอยู่ค่ะ แล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่เรือนแม่ทัพว่านแทนนะคะ เพราะว่าแม่ทัพว่านได้เรือนหลังใหม่ค่ะ อาสะใภ้รองนะคะ ก็ดีใจมาก พ่อนะคะก็เลยบอกว่าไม่ให้อาสะใภ้รองไปด้วย เอาไว้คลอดลูกชายแล้วค่อยตามไปค่ะ สรุปคือก็ไม่มีใครอยากให้นางไปด้วยนั่นเอง นางจึงมาต่อว่านางเอกนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าพาอารองไปแล้วทิ้งนางไว้ที่นี่คนเดียว แล้วนางจะท้องได้ยังไง แล้วนางก็กลับมาอาละวาดใส่สามีค่ะ แม่ของนางเอกนะคะ ก็เลยมาจัดการกับนางค่ะ แล้วยังขังนางไว้ด้วย จริงๆแล้วแม่ก็อยากใช้ชีวิตตอนแก่ไปด้วยกันกับนางค่ะ แต่ว่านิสัยของนางเกินจะเยียวยา พระเอกค่ะก็มาตามจับชีจิ้นจงนะคะ แต่เขากินยาพิษฆ่าตัวตาย และพระเอกค่ะก็ได้เห็นปานบนต้นคอที่เขาเคยเจอตอนเด็กนะคะ แล้วเหมือนจะมีเหตุการณ์ฆ่าคนตายเยอะมากนะคะ ทำให้พระเอกสั่งจับคนทั้งหมดในจวนมาสอบสวนค่ะ พระเอกโกรธนะคะ ที่ปล่อยเขาตายไปแบบง่ายๆ แล้วก็สั่งให้ทำการทุกอย่างเงียบๆเพื่อสืบต่อ ญาติฝ่ายอาสะใภ้รองนะคะ ก็มารับนาง และให้อารองเขียนหนังสือปลดภรรยา นางเอกค่ะพอเห็นยางยางมีแต่คนเอ็นดู นางเอกนะคะก็รู้สึกน้อยใจ แล้วแม่ค่ะก็รับยางยางไว้เลี้ยงดู ไม่ให้ไปกับฝั่งของแม่ตนเองนะคะ นางเอกค่ะก็เลยปลีกตัวออกมา อยู่คนเดียวนะคะทำให้โดนแม่ตำหนิ และก็น้อยใจค่ะที่แม่ชอบเปรียบเทียบตนเองกับพี่สาวนะคะ แล้วนางเอกค่ะก็ประชดว่านางคงจะเป็นเหมือนพี่ไม่ได้ และไม่อยากเห็นแม่สุขภาพไม่ดี จึงแนะนำให้แม่เอาเวลาทั้งหมดไปสนใจพี่นะคะ จะได้ไม่หงุดหงิดค่ะ แม่ก็พยายามใจเย็นนะคะ บอกกับนางเอกว่า นางมีวิธีสอนนางเอกทีละนิดทีละหน่อยค่ะ นางเอกนะคะ นางก็คิดว่าแม่มีอคติกับตนเองค่ะ จึงบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับคนอื่น ให้ทำตัวเองให้ดี ตอนออกมาส่งญาติและอารองนะคะ ที่จะไปสำนักศึกษา นางเอกเห็นยางยางกอดแม่ นางยิ่งรู้สึกน้อยใจค่ะ ค่ะเรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย